สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอที่พูดถึงเรื่องของ TCP/IP นะครับซึ่งเป็น Transport Layer นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะเป็น chapter ที่ สาม นะครับของโมดูลที่ สอง ของ ICND หนึ่ง นะครับของ CCNA นะครับโอเคเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับสำหรับตัว TCP/IP นะครับจะทำงานอยู่ใน Layer Transport นะครับในกลุ่มของ TCP/IP Transport Layer นะครับซึ่งในกลุ่มนี้นะครับใน Transport เนี่ยนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน สอง โปรโตคอลนะครับก็คือ TCP และ UDP นะครับหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า TCP มาอยู่บ้างนะครับทีนี้หน้าที่ของ Transport Layer ทำอะไรนะครับ ก็คือทำเรื่องของการทำ multiplexing session นะครับทำให้ session ที่รับส่งกันของแอปพลิเคชันนะครับสามารถที่จะทั้งส่งและรับได้นะครับทำการเรื่อง identify of different application นะครับคือเรื่องพอร์ตเช่นแอปพลิเคชันที่เป็นเว็บนะครับใช้พอร์ต แปดสิบ นะครับหลายหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่บ้างนะครับหรือถ้าเกิดเป็นเมลอาจจะใช้พอร์ต ยี่สิบห้า อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็สำหรับในกลุ่มของ Transport นะครับที่มีที่เป็น Connection Oriented นะครับก็สามารถที่จะทำเรื่อง Flow Control คือควบคุมการไหลข้อมูลได้นะครับเรื่องของการทำ Segmentation นะครับแล้วก็เรื่องของ Reliability คือทำให้การส่งข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ เพราะว่ามันจะมี acknowledge กลับมาในกรณีที่ส่งไปถึงปลายทาง แล้วถ้าปลายทางได้รับมันก็จะ ack กลับมาว่าได้รับแล้วนะครับโอเคลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับใน Transport Layer จะประกอบไปด้วยเพียงแค่ สอง โปรโตคอลนะครับก็คือ TCP และ UDP นะครับซึ่งณขณะใดขณะหนึ่งนะครับ เวลาเราเลือกใช้เราต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ทีนี้จุดประสงค์ของ TCP ที่ออกแบบมานะครับ มีไว้เพื่อที่จะทำให้การส่งข้อมูลมัน reliable นะครับ เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้เป็นแบบ connection oriented connection oriented หมายความว่าก่อนที่มันจะทำการส่งข้อมูลมันจะต้อง <coughs> ทำพิธีเปิด connection นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า sync sync ack fin อ่า sync sync ack ack อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ คือมันจะต้องมีการทำ handshake เปิด connection เพื่อให้มั่นใจว่าปลายทางคุยกับมันอยู่นะครับ แล้วมีการ acknowledge กับมัน พอเปิด session เสร็จปุ๊บนะครับ ถึงจะเริ่มส่งข้อมูล แล้วข้อมูลที่ส่งนะครับ ก็จะมีการใส่ sequence เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีลำดับได้ว่านี่คือก้อนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ พอไปถึงปลายทางมันจะได้สามารถเรียงได้ถูกนะครับ ที่มันทำแบบนี้นะครับ เพื่อให้การส่งข้อมูลนั้นมัน reliable แต่ถ้าเกิดเป็นโปรโตคอลอย่าง UDP นะครับ มันจะเป็น connectionless ก็คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องสร้าง connection นะครับ มันจะไม่มีพวก sync sync ack นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะส่งข้อมูลโดยใช้ UDP เนี่ยพอถึงจังหวะที่จะส่งมันก็จะส่งส่งในทันทีทันใดเลยนะครับ ไม่มีปี่ไม่ขลุ่ยนะครับ ส่งรวดเลยนะครับ แล้วการส่งข้อมูลของมันก็จะไม่มีการใส่ sequence ไว้ด้วยนะครับ ว่านี่ก้อนข้อมูลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ทีนี้ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับโปรโตคอล ยู ดี พี ฟังดูมันก็ไม่ค่อยน่าใช้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันดูเหมือนจะไม่ค่อย reliable นะครับ แล้วมันก็เป็นการส่งแบบ best effort คือแล้วแต่มีเขาเรียกอะไร แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมนะครับ คือส่งไปถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะครับ ปลายทางจะได้รับหรือไม่ได้รับก็ไม่รู้ ถึงแม้ว่าปลายทางได้รับมันก็จะไม่ acknowledge กลับมาว่าได้รับแล้วนะครับ ทีนี้ฟังดูมันก็เหมือนไม่ค่อยน่าใช้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันบางจำพวกนะครับ โดยเฉพาะพวกสตรีมมิ่งเนี่ยนะครับ ที่มันมีความจำเป็นว่ามันจะต้องส่งข้อมูลในทันทีทันใดนะครับ เพราะมันเป็น real time streaming นะครับ ไอ้กรณีแบบนี้เนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้การส่งข้อมูลโดยผ่าน transport layer ที่เป็น ยู ดี พี ไม่สามารถไปใช้ ที ซี พี ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือทำให้เห็นความแตกต่างของ ที ซี พี และ ยู ดี พี นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นภาพภาพการยกตัวอย่างนะครับ การส่งข้อมูลแบบ ที ซี พี ก็คือว่าเวลาส่งข้อมูลมันจะเป็น register นะครับ ก็คือจดหมายลงทะเบียนนะครับ พอส่งไปปุ๊บเนี่ยนะครับ พอปลายทางได้รับนะครับ มันจะมีการ acknowledge กลับมาว่าได้รับแล้วนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเพื่อให้ต้นทางมั่นใจว่านะครับ ข้อมูลที่ส่งไปได้รับถึงแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ยู ดี พี นะครับ ก็เหมือนจดหมายปกตินะครับ ส่งไปนะครับ ปลายทางเนี่ยได้รับหรือเปล่าไอ้คนนี้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าคนนี้ถ้าเกิดได้รับแล้วเขาก็จะไม่มีการไม่มีการตอบ back กลับมานะครับ ต่างจากวัสดุที่ลงทะเบียน ถ้าเกิดใครได้รับจดหมายเป็นแบบพัสดุลงทะเบียน หรือจดหมายลงทะเบียนนะครับ เราจะต้องเซ็นรับด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นการ acknowledge ว่าเราได้รับแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของ ยู ดี พี characteristic กันบ้างนะครับ ว่ามีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ อย่างแรกมัน operate นะครับที่ transport layer นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เราได้กล่าวกันไปแล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับ มัน provide application นะครับ with access to network layer without overhead of reliability ก็คือด้วยความที่ ยู ดี พี นะครับ การส่งข้อมูลนะครับเอ่อมันมันสามารถส่งได้ทันทีเลยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องสร้าง connection อะไรขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ย <coughs> มันก็เลยกลายเป็นที่เขาอธิบายว่า without นะครับ overhead of reliability ก็คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ overhead หรือ header เยอะๆนะครับ เพื่อรองรับการส่งข้อมูลแบบที่มัน reliable นะครับ แต่ว่ามันก็จะเหมาะกับแอปพลิเคชันบางอย่างเท่านั้นนะครับ แล้วก็การ operate ของมันนะครับจะเป็นแบบ connectionless นะครับ connectionless ก็คือมันไม่จำเป็นที่จะต้อง มันจะไม่มีการสร้าง connection ขึ้นมาก่อนก่อนจะส่งนะครับ มันนึกอยากจะส่งก็ส่งได้เลยนะครับ แล้วก็ error checking ก็ทำได้ limited นะครับ ก็คือไม่ค่อยไม่ค่อย คำนวณการคำนวณ error checking ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำได้จำกัดค่าค่าหนึ่งของมันนะครับ การส่งเป็นแบบ best effort นะครับก็คือคำว่า best effort คือจะพยายามส่งให้ดีที่สุด แปลว่าถ้ามัน drop ไปหรือมันตกหายกลาย ตกหายกลางทางก็ถือว่าอันนี้ ก็ถือว่าตัวใครตัวมันประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเมื่อปลายทางได้รับข้อมูลมันจะไม่มี acknowledge กลับมาใน ยู ดี พี นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติของ ยู ดี พี นะครับ แล้วก็ no data recovery feature นะครับ ซึ่งจะต่างจาก ที ซี พี ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายต่อไปนะครับ ที่บอกว่า no data recovery นะครับ มันก็เกิดจากมา ก็เกิดจากคุณสมบัติที่มันเป็น best effort นั่นแปลว่า ถ้ามีการส่งข้อมูลไปกลางทางนะครับ แล้วกลางทางเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมัน drop packet นั้นทิ้งนะครับ มันจะไม่มีการ recover ไม่มี mechanism ที่จะช่วย recover ไอ้ตัว packet นั้นมา drop ทิ้งแล้วทิ้งเลยนะครับ ทีนี้มาดูฝั่ง อ่าโทษอ่ายังไปไม่ถึง ที ซี พี มาดู header มั่งนะครับ ใน header ของ ยู ดี พี นะครับ จะมีเพียงแค่ แปด ไบต์เท่านั้นครับ เพื่อที่จะบอกว่าไอ้ source port นะครับคืออะไร destination port คืออะไรนะครับ แล้วก็บอกว่าไอ้ก้อน data เนี่ยนะครับ ยู ดี พี length เนี่ยขนาดกี่ไบต์นะครับ แล้วก็มี checksum นะครับ ก็ เดี๋ยวเราว่ากันเรื่อง source port destination port อีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าหน้าตาของมันก็จะมีประมาณนี้นะ ผมมีตัวอย่างของจริงให้ดูนะครับ ลองดูในโปรแกรม Wireshark นะครับ ที่ผมเคย เกริ่นถึงโปรแกรมตัวนี้ในวิดีโอชุดแรกๆนะครับ ถ้าเกิดเราดูที่ โปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ไปจับข้อมูลจริงมานะครับ อย่างเราดูที่ตัว ยู ดี พี นะครับ อันนี้คือก้อนข้อมูลทั้งหมดที่มันจับมานะครับ ก็คือเฟรมนี้ทั้งก้อนนะครับ ซึ่งในเฟรมนี้นะครับ เราจะเห็น header ของ layer สอง อันนี้เป็น header ของ layer สองนะ แล้วเนื้อตั้งแต่ตรงนี้มาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่นี้มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นอ่า เดี๋ยวนะครับ โทษที อันนี้คือหัวของ layer สอง และนี่คือก้อนตั้งแต่จุดตรงนี้มาจนทั้งหมดนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น เนื้อของ ของก้อน layer สองนะครับ แล้วสำหรับ header ของ layer สาม ก็อยู่ถัดจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกตรงนี้นะครับ มันก็คือก้อนนี้นะครับ นี่เป็น header ของ layer สามนะครับ ส่วน header ของ layer สี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คือ ยู ดี พี นะครับ มันจะมีอยู่ แปด ไบต์นะครับ ก็คือตามรูปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นมี source port destination port นะครับ ยู ดี พี length แล้วก็ ยู ดี พี checksum นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็ดูนะครับ ไบต์ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่คือ แปด ไบต์นะครับ เราจะเห็นว่ามี สองไบต์แรกนะครับ สิบหก บิต แปด บิตคือ หนึ่ง ไบต์นะครับ ว่า สิบหก บิตก็คือ สอง ไบต์นะครับ ตรงนี้คือ source port ก็คือ สอง ตัวนี้คือ source port นะครับ เห็นไหมครับ พอคลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะ เป็น source port หมายเลขนี้นะ พอคลิกตรงนี้นะ มันก็คือ destination port นะครับ ซึ่งมันก็คือตัวนี้นะครับ destination port แล้วถัดมาก็คือ ยู ดี พี length นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น ยู ดี พี length นะครับ ว่า Data มีขนาดแค่ ยี่สิบแปด ไบต์นะครับ ถัดจากนั้นนะครับก็จะเป็น checksum ก็คือค่านี้อีก สอง ไบต์นะครับ โอเคไหมครับ แล้วก้อนที่เหลือถัดมานี้ก็คือก้อนของ Data นะครับ โอเค อันนี้คืออ่านี่คือก้อน Data นะครับ นี่คือรายละเอียดของ ยู ดี พี นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องพอร์ตอีกทีนึงนะครับ ว่ามันคืออะไร แต่ตอนนี้ให้ให้ข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดู ที ซี พี บ้างนะครับ คุณสมบัติของ ที ซี พี ก็คือว่าอย่างแรกมันทำงานที่ Transport Layer นะครับ มันเป็นตัวเชื่อมระหว่าง Network Layer กับ Application Layer นะครับ แล้วก็มันทำงานแบบ Connection Oriented Connection Oriented หมายความว่ามันจะต้องทำการเปิดข้อมูลก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำอันนี้ให้ดูนะครับ สมมุติว่านะครับ อันนี้ผมเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ผมใช้โปรแกรมนี้นะครับ ในการจับอันนี้เดี๋ยวผมจะจับข้อมูลจริงให้ดูนะครับ ผมลอง continue นะครับ อันนี้มันเริ่มจับแล้ว สมมุติว่าผมไปที่เว็บ cisco dot com นะครับ โอเคไหมครับย้อนมาตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ stop อันนี้คือมันกำลังจับข้อมูลอยู่นะครับ แล้วผมหยุดมันนะลองมาดูข้อมูลตัวนี้นะครับ ตัวนี้คืออผม <coughs> ตัวนี้คือ session นะครับ ที่เมื่อกี้เรา browse ไปที่ Cisco นะครับ ก็จากเว็บเบราว์เซอร์นะครับ วิ่งไปที่ Cisco ที่ เจ็ดสองจุดหนึ่งหกสามจุดสี่จุดหนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ก็สังเกตตรงนี้นะครับ ทุกคนให้คุ้นตรงนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคงจะได้ใช้บ่อยๆในคนสำหรับคนที่ทำ network นะครับ อันนี้คือโปรโตคอลที่ใช้ก็คือตัว ที ซี พี นะครับ step แรกนะครับ ก่อนที่มันจะทำงานหรือส่งข้อมูลกันนะครับ มันจะทำการ set connection กันระหว่างต้นทางนะครับ ก็คือจุดหนึ่งจุดสองกับปลายทางจุดสี่จุดหนึ่งหกหนึ่งนะครับ วิธีของมันก็คือว่าไอ้ฝั่งต้นทางนะครับ มันจะส่งค่า sync ก็คือ synchronize ไปนะครับ แล้วในจังหวะเดียวกันเนี่ย เราจะเห็น sync กับ ack หมายความว่าไอ้ฝั่ง destination จุดสี่จุดหนึ่งหกหนึ่งก็คือ Cisco นะครับทำการ acknowledge ของไอ้ตัว sync ของจากจากต้นทางของเราเนี่ยกลับมานะครับ ในจังหวะเดียวกันมันก็ส่ง sync เพื่อที่ว่าจะขอให้ต้นทางนะครับ ก็คือจุดหนึ่งจุดสอง ack กลับมานะพอมี สาม อันนี้นะครับ ซึ่งเราเรียกว่า three way handshake นะครับ ก็คือ sync sync ack และ ack นะครับ พอ connection อย่างนี้ถ้ามีมาครบถือว่า connection สมบูรณ์ connection เปิดได้นะครับ พอ connection เปิดได้ปุ๊บ เริ่มมีการส่งข้อมูลเห็นก้อนข้อมูลไหมครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนแรกนี่ยังไม่มีก้อนข้อมูลอะไรนะครับ ก็ให้ดูตรงนี้นะครับ ที ซี พี นะครับ ก็จบเท่านี้ไม่มีก้อน Data อะไรทั้งนั้น หลังจากนั้นมานะปุ๊บเริ่มมีก้อน Data ละนะครับ ที ซี พี หัวมันมีเท่านี้ที่เหลือเป็นก้อน Data นะครับ ก็คือมันจะต้องทำการเปิด Connection ก่อนถึงจะเริ่มส่งข้อมูลได้นะครับ ก็คือที่มาของคำนี้นะครับว่า Connection Oriented Protocol นะครับ ต่อมา full duplex คำว่า full duplex คือมันสามารถส่งและรับได้ทั้งคู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็น ที ซี พี นะครับ มันสามารถที่จะส่งข้อมูลและรับข้อมูลได้จังหวะเดียวกันนะครับ ลองดูจากเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือว่าตัวตัว ที ซี พี เนี่ยจะเห็นนะครับ มันจะมีการทั้งอย่างตัวนี้นะครับ sync และ sync ack sync ack อยู่ในเครื่องเดียวกันคือตัวมันเองส่งข้อมูลของตัวมันออกมาหาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อทำการ sync ในจังหวะเดียวกันมัน response กลับด้วย acknowledge นะครับ เป็นขารับและขาส่ง อย่างนี้เราเรียกว่า full duplex ของ ที ซี พี นะครับ ก็ถัดมา error checking นะครับ เดี๋ยวเราจะดูใน header นะครับ จะชัดขึ้น มันมีการทำ error checking นะครับ แล้วก็มีการทำ sequence ของ data packet นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาส่งก้อนข้อมูลเนี่ยนะครับ ก้อนข้อเนื่องจากถ้าเกิดสมมติว่าก้อนข้อมูลมันใหญ่ มันก็จะทำการแตกออกมาเป็นก้อนเล็กๆนะครับ แล้วแต่ละก้อนเล็กๆที่มันส่งออกไปข้าม network เนี่ย มันก็จะสแตมป์ว่าเป็นก้อนหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามนะครับ เพื่อที่ว่าพอไปถึงปลายทางเนี่ยนะครับ มันจะเอา sequence ตรงเนี้ยมาดูแล้วก็เรียงกันให้เป็น หนึ่ง สอง สาม ให้ถูกต้องก่อนที่จะส่งขึ้นแอปพลิเคชันที่ layer ข้างบนนะครับทำไมต้องสแตมป์เพราะว่าเวลา packet วิ่งเข้าไปใน network นะครับ มันไม่จำเป็นนะครับว่ามันจะต้องวิ่งเส้นทางเดิมเสมอ มันมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ว่าแต่ละก้อนเนี่ยมันจะมาถึงไม่พร้อมกัน อย่างเช่น ก้อนที่ หนึ่ง มาปุ๊บกลายเป็นก้อนที่สามนะครับ แล้วอีกสักพักก้อนที่ สอง ค่อยตามมานะครับ ดังนั้นการสแตมป์หมายเลขของก้อนข้อมูลเอาไว้เนี่ยทำให้เวลาเรียงกลับเนี่ยจะเรียงกลับได้ถูกต้องนะครับ ถัดมาคือ reliable delivery หมายความว่าทุกครั้งที่ปลายทางได้รับข้อมูลนะครับ มันจะทำการ acknowledge ตอบนะครับว่าฉันได้รับแล้วนะครับ ดังนั้นที่ต้นทางนะครับ ถ้าเห็น ack แปลว่าปลายทางได้รับมันก็จะส่งก้อนถัดไปได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ในต้นทางนะครับ ส่งข้อมูลไปแล้วนะครับ รอตั้งนาน ack ก็ยังไม่กลับมาสักที มันจะทำการ assume นะครับ คือมันจะ assume หรือตั้งสมมติฐานว่าสงสัย packet drop กลางทางไปแล้วแน่เลยนะ มันก็จะทำการ retransmit packet นั้นได้นะครับ แล้วก็ data recovery feature ก็อย่างที่อธิบายเมื่อกี้นะครับ ก็คือมันสามารถที่ทำการ retransmit packet ได้ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มี ack กลับมานะครับ แล้วก็มันสามารถทำ flow control ได้ด้วย flow control เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในหัวข้อเรื่อง sliding window นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจลองดูนะครับ ก็คือมันจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า sliding window ในการควบคุมการไหลของตัว bandwidth เช่น สมมุติว่าเราส่งข้อมูลจาก A ไป B นะครับ เนื่องจาก network เราเร็วมากเลย เราก็ส่งข้อมูลจาก A ไป B นี่พรวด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 เลยนะครับ ปรากฏว่า B รับไม่ทันปุ๊บนะครับ buffer ของ B เต็มนะครับ B จะตอบกลับมานะครับว่า เฮ้ย ตอนนี้ buffer ฉันเต็มอย่าเพิ่งส่ง ก็คือเบรก A ไว้ก่อนนะครับ A ก็จะหยุดส่งชั่วคราวจนกระทั่ง buffer ของ B ถูกเคลียร์ขึ้น memory เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกกลับไปว่าโอเค ตอนนี้ buffer ฉันว่างแล้วอ่ะให้ส่งกลับมาได้นะ พูดง่ายคือก็คือ ที ซี พี นะครับ มันจะมี mechanism แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะควบคุมการไหลของข้อมูลนะครับ ทีนี้มาดู header ของ ที ซี พี นะครับ จะสังเกตนะครับ มันจะมีขนาดที่มากกว่า ยู ดี พี นะครับ ยู ดี พี มี แปด ไบต์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว ที ซี พี นะครับ จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ไบต์นะครับ ก็มันจะเริ่มจาก source port นะครับ destination port นะครับ แล้วก็มี sequence number นะครับ sequence number ก็คืออย่างที่ผมบอกคือตัวที่สแตมป์ลงไปที่ตัวแพ็กเกจก้อนที่ส่งนะครับว่าแต่ละก้อนนี่มีหมายเลขอะไรนะครับ ส่วน acknowledge ก็จะเป็น acknowledge number มา เช่น ต้นทางสแตมป์ก้อนหมายเลขหนึ่งนะครับ ส่งไปนะครับ sequence number ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ พอปลายทางได้รับเสร็จปุ๊บ มันก็จะ acknowledge ว่าเลขหนึ่งกลับมานะครับ ก็คือหมายความว่าก้อนที่ หนึ่ง ได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือรูปแบบการใช้งานของตัว sequence number กับ acknowledge number นะครับถัดมานะครับ ก็จะเป็น header length นะครับ มี reserve ไว้ แปด บิตนะครับ มี flag ด้วยนะครับ มี window size นะครับ ที ซี พี checksum นะครับ urgent pointer option data นะครับ ทีนี้ลองมาดูของจริงดูนะครับ ของจริง ที ซี พี นะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ นี่คือหัว ที ซี พี นะครับ ลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบไบต์นะครับ ถ้าเกิดเราดูตรงนี้นะครับ สองไบต์แรกเป็น source port นะครับ ถัดมา สอง ไบต์ถัดมาก็จะเป็น destination port นะครับ สองไบต์แรกก็คือคู่นี้ เห็นไหมครับว่าเป็น source port นะครับ ถัดมาคืออะไรครับ destination port นะครับ ถัดมาอีกคือ sequence number นะครับ ซึ่งมีขนาดยาวกว่าคือ สี่ ไบต์นะครับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไบต์ก็คือ sequence number นะครับ นี่คือเลขที่มันสแตมป์ไปนะครับ แล้วก็ acknowledge ไอ้ acknowledge คือตรงนี้นะครับ ก็คือหมายเลขนี้นะครับ อีก สี่ ไบต์นะครับ ถัดมาคืออะไร มี header length นะครับ header length ก็คือค่านี้นะครับ header length ซึ่งประกอบไปด้วย header length เนี่ยครับ ยี่สิบ จะบอกว่า header length ของ header เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเกิดสมมุติเป็นแบบธรรมดานะครับ มันจะมีขนาด ยี่สิบ ไบต์นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และนี่คือกรณี option นะครับ ซึ่งโดยปกติที่เห็นทั่วไปเนี่ย option มักจะไม่มี แต่ถ้าเกิดมีขึ้นมานะครับ ค่าตรงนี้มันจะไม่ใช่ ยี่สิบ นะครับ ถ้าเป็นอย่างเคสนี้นะครับ มันจะบอกว่า header length คือ ยี่สิบ ไบต์นะครับ มันก็คือทำให้เรารู้ว่ามันไม่มี option นะครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็น flag ใช่ไหมครับ flag ก็คือค่านี้นะครับ รวมกับ reserve ไป แล้วก็เป็น window size นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้คือวิธีดู header นะครับของ ที ซี พี โอเคนะครับ ก็เราไม่ได้ลงลึกในความหมายของแต่ละอันว่าคืออะไรนะครับ ตรงนี้แค่ทำให้เห็นภาพเฉยๆนะครับว่า ที ซี พี หน้าตาเป็นยังไง มี header ยังไงนะครับ ถัดมาทีนี้เรามาพูดเรื่องพอร์ตบ้างนะครับ เมื่อกี้จะสังเกตนะครับทั้ง ยู ดี พี ก็มีพอร์ต ที ซี พี ก็มีพอร์ตนะครับ พอร์ตก็คือหมายเลขที่อยู่ถัดจาก ไอ พี นะครับ รูปนี้อาจจะงงนะครับ ให้นึกง่ายๆอย่างนี้นะครับ ไอ พี เนี่ยเสมือนกับอะไรอะเสมือนกับหมายเลขที่บ้านนะครับ พอหมายเลขที่บ้านเสร็จปุ๊บ นึกถึงเป็นอพาร์ตเมนต์เดี๋ยวนะครับ ไอ พี วี ไอ พี หมายเลข ไอ พี address นี่ก็คือหมายเลขบ้านทะเบียนบ้านของตัวอพาร์ตเมนต์ service apartment นั้นๆนะครับ แต่ว่าการส่งจดหมายมาถึงอพาร์ตเมนต์เนี่ยถึงเพื่อนที่เราอาศัยที่เพื่อนเรานะครับที่อาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์นั้นเนี่ยถ้าส่งจดหมายมาถึงแค่อพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่พอไม่ถึงมือเพื่อนเรา เราจะต้องระบุหมายเลขห้องด้วยนะครับ ถ้าเกิดระบุหมายเลขห้องเช่นเป็นห้อง ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะเพื่อนเราทำหน้าที่เป็น เอฟ ที พี เนี่ยมันก็จะส่งต่อมาถึงตรงนี้นะครับ พอดูรูปอย่างนี้นะครับจะสังเกตแล้วก็นึกออกนะครับว่าจริงๆในคอมพิวเตอร์นะครับเรามี ไอ พี ได้เพียงแค่หนึ่ง ไอ พี เราก็ยังสามารถที่จะมีแอปพลิเคชันหลายๆตัวรันพร้อมๆกันอยู่บน ไอ พี เดียวกันได้นะครับ และการส่งข้อมูลเนี่ยมันจะสามารถส่งข้ามไปข้ามมาระหว่างเครื่องได้ถูกต้อง เพราะว่ามันไม่ได้ส่งไปถึงแค่ ไอ พี เท่านั้น แต่มันจะต้องระบุถึงพอร์ตหมายเลขหมายเลขพอร์ตของระดับ Transport Layer ด้วยนะครับ ถ้าใช้ ที ซี พี นะครับ มันก็จะเป็น ที ซี พี port number เช่น ที ซี พี port หมายเลข แปดสิบ หมายถึง เอช ที ที พี นะครับ ถ้า ที ซี พี port หมายเลข ยี่สิบสาม หมายถึงว่า Telnet นะครับ ถ้าหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ก็หมายถึง เอฟ ที พี ยู ดี พี ก็มีพอร์ตเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น ยู ดี พี พอร์ต หกสิบเก้า นี่ก็จะเป็น ที เอฟ ที พี นะครับ ถ้าเป็น หนึ่งหกหนึ่ง แล้วเป็น เอส เอ็ม ที พี นะ พอร์ตหมายเลขเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นพอร์ตหมายเลขที่ทุกคนเขาใช้กันนะครับ หรือเรียกว่า well known ก็คือเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปนะครับ เหมือนอย่างเราบอกว่าเว็บใช่ไหมครับ เป็นพอร์ต แปดสิบ เพราะฉะนั้นเวลาเรา browse ไปหาเว็บนะครับ เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราไม่ต้องระบุว่าเป็นพอร์ต แปดสิบ ก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ออกไปจริงๆเนี่ยเดี๋ยว โอ เอส นะครับ มันจะทำการแปะเลขพอร์ต แปดสิบ ไปให้เรา เพราะมันเดาเอาว่านะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ปลายทางเนี่ยใช้พอร์ต แปดสิบ แน่นอน เพราะชาวบ้านทั้งโลกนะครับก็ใช้กันว่าเป็นพอร์ต แปดสิบ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสร้างเว็บไซต์ของเราโดยเฉพาะขึ้นมานะครับ แล้วเราไม่อยากจะให้คนอื่นดู เราอยากจะให้เพื่อนสนิทเราดูเท่านั้นนะครับ แทนที่เราจะสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์บนพอร์ต แปดสิบ เราอาจจะไปสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์อยู่บนพอร์ต แปดสิบ แปดศูนย์แปดศูนย์ แปดพันแปดสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็นพอร์ตอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พอร์ต แปดสิบ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่เราจะต้องบอกเพื่อนด้วยว่าถ้าเกิดเขาอยากจะเข้ามาที่ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย ก็จะต้องเข้าตามพอร์ตที่เรากำหนดไว้นะครับ มันถึงจะสามารถเข้าถึงได้นะครับ โอเค ก็ summary ละนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเนื้อหาของใน Transport Layer นะครับ ก็อันนี้ เดี๋ยวผมสรุปหน้าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเนื้อหาวิดีโอชุดนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ Transport Layer เป็น Layer สี่ นะครับทำหน้าที่ในการส่งรับส่งข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างแอปพลิเคชันมายัง Network นะครับ ซึ่งใน Transport มี สอง โปรโตคอลคือ ที ซี พี และ ยู ดี พี นะครับ หลักๆ ที ซี พี นะครับเป็น Connection Oriented ส่วน ยู ดี พี เป็น Connectionless ก็คือตัวนี้จะต้องสร้าง Connection ก่อนแล้วค่อยส่งข้อมูล ส่วนตัวนี้ไม่จำเป็นต้องสร้างส่งได้ส่งเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเป็น ยู ดี พี นะครับ ก็เรามาดูตรง header จะชัดกว่านะครับ ยู ดี พี ก็ระบุ source port destination port นะครับ แค่นั้นเอง แล้วที่เหลือก็เป็น ยู ดี พี length ไม่มีอะไรที่จะมาระบุว่าจะทำพวกการเปิด connection ปิด connection นะครับ ไม่เหมือน ที ซี พี นะครับ ที ซี พี จะมีนอกจาก source port destination port เรื่อง checksum แล้วเนี่ยยังมีเรื่อง sequence number acknowledge number นะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยใช้เพื่อทำการทำ flow control นะครับทำให้การข้อส่งข้อมูลมีความน่าเชื่อถือนะครับ และนี่คืออความแตกต่างของ ที ซี พี และ T และ ยู ดี พี นะครับ ต่อมาเราก็พูดถึงเรื่องพอร์ตนะครับว่าการส่งข้อมูลนี่อาศัย ไอ พี อย่างเดียวไม่พอนะครับ มันจะต้องใช้พอร์ตด้วยเพื่อที่จะขึ้นไปถึงแอปพลิเคชันนะครับ และแต่ละแอปพลิเคชันก็จะใช้ port number แตกต่างกันนะครับ เราก็หลายคนนะครับพูดถึงตรงนี้แล้วนึกถึงคำว่า socket นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า socket นะครับคำว่า socket หมายถึง ไอ พี บวกกับ port number นะครับ เราก็จะเรียกว่า socket นะครับ ใครที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับที่เขียนแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็จะคุ้นเคยกับคำว่า socket นะครับ ในที่นี้ให้ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าคำว่า socket ก็คือ ไอ พี บวก transport port number นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที ซี พี หรือ ยู ดี พี นะครับ ก็อันนี้เป็นจบวิดีโอของชุดนี้นะครับสำหรับเนื้อหาของ ที ซี พี ไอ พี Transport Layer ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอชุดข้างหน้านะครับ ก็คราวนี้เราจะพูดถึง chapter ที่ สี่ นะครับ คราวนี้เริ่มลง functional ของ routing นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มลงรายละเอียดของการ config router แบบพื้นฐานกันนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ